สวัสดีครับผมพี่ฮอปนะครับจากกรรมการบริหาร ของทาซากินะครับก็ยินดีต้อนรับสู่อาคารศูนย์การเรียนรู้และนิทรรศการการใช้พลังงานแสงอาทิตย์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของเทคโนโลยีเครื่องปรับอากาศแบบ Solar Hybrid ของทาซากิกันนะครับ ก็สำหรับเบื้องต้นนะครับก็อยากจะเล่าเกี่ยวกับว่าเครื่องปรับอากาศในปัจจุบันมี 2 ประเภทก็คือแบบ Fixed Speed หรือความเร็วคงที่กับอีกแบบหนึ่งคือแบบอินเวอร์เตอร์นะครับหรือแบบแปรผันความเร็วซึ่งได้รับความนิยมมากขึ้นในปัจจุบันนะครับ ก็จะเล่าถึงความแตกต่างระหว่างแอร์2ประเภทนี้นะฮะ แบบแรกที่แบบเรียกว่า Fixed Speed เนี่ยก็คือว่าตัวคอมเพรสเซอร์ในการทำความเย็นเนี่ยหรือระบบทำความเย็นเนี่ย มันมีการทำงานอยู่แค่2โหมดก็คือเปิดกับปิด ในช่วงที่ระบบการทำงานเปิดเนี่ยห้องก็จะเย็นลงนะครับ ในส่วนที่พอห้องเย็นได้อุณหภูมิแล้วเนี่ย ระบบก็จะปิดห้องก็จะร้อนขึ้นซึ่งเราสังเกตได้ว่าด้วยระบบนี้เนี่ย ห้องก็จะร้อนๆหนาวๆนะครับเราสังเกตได้ถ้าเป็นห้องนอนเนี่ยเราก็จะห่มผ้าบ้างเอาผ้าห่มออกบ้างนะครับ ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นแอร์แบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยซึ่งมีการแปรผันอุณหภูมิความเร็วรอบเนี่ยก็ระบบก็จะสามารถทำให้อุณหภูมิห้องเนี่ยคงที่นะครับโดยระบบก็จะทำงานแบบอัตโนมัติว่าจะทำปริมาณความเย็นมากน้อยแค่ไหนเพื่อให้อุณหภูมิคงที่เราก็จะมีการ อยู่ในพื้นที่ที่มันสบายขึ้นนะครับ อย่างห้องนอนเองนะถ้าเปรียบเทียบเนี่ยก็คืออุณหภูมินิ่งๆ เราก็จะสามารถนอนได้สบายตลอดคืนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในเทคโนโลยีของอินเวอร์เตอร์เองเนี่ยครับสำหรับทาซากิเองเนี่ยเรามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Solar Hybrid ซึ่งมีการนำพลังงานจากแผง Solar เซลล์เนี่ยครับมาจ่ายให้กับเครื่องปรับอากาศของเรา ซึ่งก็จะช่วยให้ประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้มากขึ้นนะครับ ส่วนจะประหยัดได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นกับว่าเราติดแผง Solar มากแค่ไหน นะครับ ถัดไปเราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับ ศูนย์นิทรรศการนะครับ ซึ่งในศูนย์นิทรรศการแห่งนี้เนี่ยครับเรามีการโชว์ ติดตั้งสินค้าจริงนะครับ แล้วก็โชว์ว่าเรามีแอร์ทั้งหมดเนี่ย3ประเภทนะครับ หนึ่งก็คือเรามีแอร์แบบแยกส่วนหรือ split type ที่เป็นแอร์แบบแขวนที่เราคุ้นเคยกันเนาะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยเราก็มีการโชว์แอร์แบบ cassette type หรือบางท่านจะเรียกว่าแอร์ฝังฝ้าแบบสี่ทิศทางนะครับก็เป็น split type เหมือนกันนะครับซึ่งเป็น Solar Hybrid ด้วย แล้วก็แบบสุดท้ายเป็นแอร์สำหรับอาคารขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่าเป็น แอร์ VRF นะครับเป็น variable refrigerant flow นะครับที่มีตัวนอกบ้านตัวเดียว แล้วมาต่อกับตัวในบ้านหลาย ๆ ตัวนะครับ ซึ่งทั้ง 3 ตัวเนี่ยเราก็มีการต่อ Solar ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราก็จะมาสามารถมาดูได้ว่าการใช้ระบบ Solar Hybrid ของทาซากิเนี่ยช่วยสามารถประหยัดพลังงานไปได้แค่ไหนนะครับ ซึ่งจากหน้าจอเนี่ยครับเราก็จะสามารถดูได้ว่า แอร์ในแต่ละระบบเนี่ยสามารถช่วยลดค่าพลังงานไปได้เป็นกี่บาทนะครับก็คือเราประหยัดเงินได้กี่บาทนะครับต่อปีต่อวัน นอกจากนี้เนี่ยเราสามารถทำการเปรียบเทียบนะครับว่า ระหว่างแอร์แบบ Fixed Speed หรือแอร์แบบความเร็วคงที่เนี่ยครับเมื่อเทียบกับแอร์แบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยการใช้กำลังไฟฟ้าเนี่ยต่างกันยังไง นะครับซึ่ง ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เหมาะกับการใช้แอร์ระบบ Solar Hybrid มากๆนะครับเพราะว่า ความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับแสงสว่าง ซึ่งประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ร้อนแล้วก็มีแสงสว่างจากแสงอาทิตย์เนี่ยเยอะ ซึ่งถ้าดูจากกราฟเราจะเห็นว่า ความร้อนและแสงสว่างเนี่ยมันมาในทิศทางเดียวกัน ก็แปลว่า เมื่อยิ่งช่วงเวลาสายๆเนี่ยครับ ที่พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วเนี่ยความร้อนก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยแอร์ก็จะใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้น แต่เมื่อเราใช้เทคโนโลยี Solar Hybrid เนี่ย เราก็ ใช้พลังงานน้อยลง หรือในบางครั้งเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเลยด้วยซ้ำ ครับ สำหรับเทคโนโลยี Tasaki Solar Hybrid นะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่คิดค้นโดยคนไทยเพื่อคนไทยครับ ครับทาซากินักคิดประดิษฐ์อากาศครับ